สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเก็บ เวล high class ดีกว่า ในช่วงคลาสแรกแล้วกันนะ เพราะว่าคลาสแรกเนี่ย มันขึ้นยากมากนะครับ ถ้าไม่ได้ไปบิน <laughs> ก็ต้องบอกกันว่าถ้าไม่ได้ไปบินมันขึ้นยากมากครับ ในช่วง job ประมาณ 40 ถึง 50สำหรับคนที่เอาจบ job 50 นะฮะสำหรับคนที่จบ job 50 เนี่ยมันก็จะมีความ เก็บเวลยากอยู่ระดับหนึ่งถ้าเราไม่รับ quest ไว้อะนะตอนนี้ให้ทุกคนมันจะมี 2 วิธีนะครับ ในตอนนี้นะหน้าตอนนี้นะ จะมีจากสมุด Grimoire level 30 นะครับ เราจะสามารถส่งบิลบอร์ดได้นะครับ นะฮะวิธีการส่งบิลบอร์ดตัวนี้คืออะไร บางคนอาจจะงงว่าเก็บมามันเวลไม่ถึงมันกดไม่ได้นี่อะไรอย่างงี้โอเค อันนี้เนี่ยให้เราเก็บก่อนที่เราจะเป็น high class ก็คือเก็บตอนที่เป็นคลาส เป็นคลาสธรรมดา ไม่ใช่ high class เป็นคลาสธรรมดานะครับ เป็นคลาสธรรมดาดีกว่าจะบอกว่าคลาสแรกไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นคลาสธรรมดานะครับ เป็นคลาส2ธรรมดานะครับ ไม่ใช่ high class นะฮะให้เก็บตรงนั้นนะครับ เก็บทุก quest ไว้เลยประมาณ 15 quest วันนี้ก็จะแนะนำเลยว่าแต่ละที่นั้นมันมีที่ไหนบ้าง แล้วก็ ควรจะเก็บ quest อะไรเป็นหลักไว้บ้าง เพราะว่าบางทีมัน quest มันเยอะ ทำไปบางทีมอนมันกว่าจะตีตายก็นานเหมือนกัน แต่ว่าแค่100ตัวนะครับ แค่100ตัวเท่านั้น ที่แรกเลย ก่อนที่แรกแบบนึง ก่อนที่แรกเนี่ยมันจะมี 2 วิธีในการที่จะคุยบิลบอร์ดได้ อย่างแรกก็คือในช่วงนี้จะมีสมุด Grimoire of Midgard นะฮะ อีกอันนึงก็คือ Merchant Belt นะครับ Merchant Belt เนี่ยเป็นของดีนะครับสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะส่ง quest ส่งอะไรเนี่ย Merchant Belt ช่วยคุณได้นะครับ ราคา 149 บาท ขอบคุณครับ 149 บาทเนี่ยมันมีมากกว่าส่ง quest นะครับ มีทั้งขายของ มีทั้งซื้อลูกธนู มีทุกอย่างในนี้เลย ซื้อทีเดียวจบเลยนะครับ 30 วันนะฮะ จะใช้ได้ดึงตัวละครไม่สามารถใส่คลังได้นะครับ นะฮะ อันนี้ก็สามารถส่งบิลบอร์ดได้เหมือนกัน สมมติว่า ไม่ได้เล่นในช่วงกิจกรรมหรืออะไรเงี้ย ก็สามารถซื้อนี้มาใช้ได้เช่นกัน ส่งได้เหมือนกันนะครับ ตอนที่เป็น high class นะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันนะครับ โอเค เรามาดูแล้วกันว่าแต่ละ map เนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างนะฮะ เดี๋ยวจะพาไปดู map แรกแล้วกันที่เราจะต้องรับ quest ว่ารับอะไรบ้างนะครับไปเราไปดูกัน โอเคเพื่อนๆ ในเมื่อเรามาถึงที่นี่แล้วนะฮะ ก็คือ map แรกที่เราจะต้องรับ quest นะก็คือมอรูนนะครับ แล้วก็รับตีพวกนี่แหละ พวกพาซาน่าพวกอนูบิสนะครับ ให้ได้ทุกตัวเลยนะครับ นะฮะตีพวกอนูบิสพวกพาซาน่านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพาซาน่าพวกนี้อันนี้พาซาน่านี่เก็บไวมาก แต่อนูบิสเนี่ยจะช้าหน่อยเพราะว่าอนูบิสมันไม่ได้เยอะขนาดนั้น ถ้าเยอะต้องไปชั้น 4 อันนี้ชั้น 5 นะครับ บอลเกิดที่ชั้น 4 และชั้น 5 นะครับ นะใครๆที่แบบว่าอยากจะมา ลองเก็บ quest ที่นี่ก็ลองดูนะครับ เพราะว่าที่นี่ไม่ใช่ลองหรอกต้องเก็บนะครับ นะฮะต้องเก็บนะต้องเก็บนะครับต้องเก็บ quest นะฮะต้องเก็บ quest ที่นี่นะก็จะมีพวกอนุบิสพวก พัฒนานะฮะนี่ตรงนี้จะมีพัฒนามีอนุบิสไว้ทำ quest บิลบอร์ดแรกนะครับที่มอลูนนะฮะก็คืออันนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะฮะเดี๋ยวจะมีขึ้นรูปให้ดูว่าอยู่ตรงไหนนะครับ นี่ครับมอล็อกนี่นะครับแล้วก็เลเวล70นะฮะก็จะมี2 quest ก็คือ quest พัฒนากับอนุบิสต่อไปที่เราจะพาไปนะครับก็จะเป็นอีกแบบนึงก็คือคอมมานโดเราไปรู้กันว่าคอมมานโดมันได้กี่ quest นะฮะ เราไปดูกัน โอเคครับมาถึงสักทีนะครับที่นี่ก็จะเป็นที่รับบิลบอร์ดของคอมมานโดนะครับคอมมานโดมันก็จะมีเมดูซ่ามี Static Golem มีซิล มีซีนซิลซีอะไรวะมีซีมีนาคทะเลแล้วก็มี sea otter แมวน้ำนะครับ อันตัวแรกเลยที่เราจะพาไปดูก็คือเมดูซ่าเมดูซ่าอยู่ที่ map ซ้ายคอมมานโดนะครับก็มันก็จะเจอเมดูซ่าเลยนะจะมีแล้วก็มี mermaid ด้วย mermaid แต่ mermaid ผมว่าไม่ต้องทำก็ได้ครับมันน้อยเกินไปสำหรับแบบนี้นะที่เราจะต้องเก็บก็คือเก็บไอ้ตัวนี้แหละนะครับตัวเมดูซ่านะครับประมาณ 4-5 ตัว นะฮะอันนี้แปลกครับผมครับผมใช่ครับอะไรวะเนี่ย ไม่แปลกแล้วโอเคครับนี่ครับเมดูซ่าจะอยู่ตรงนี้นะฮะ อันนี้คือเมดูซ่าตัวต่อไปที่เราจะพาไปดูนะครับก็คือ Static Golem คลิปนี้ผมจะไม่ตัดนะผมจะ พาไปโอ้ย <laughs> โทษที นะฮะจะพาไปให้ดูนะฮะอันนี้ก็อีกแล้วอีกที่หนึ่งก็คือ นี่ครับตรงนี้เลยนะฮะ ขวาบน warp บนนะฮะ warp บนกับ warp ซ้ายนะครับ นี่ ที่นี่ก็จะมีตัว Static Golem นะครับ Static Golem ตัวนี้นะฮะ เห็นไหมมี quest ขึ้นเลยเพราะว่าผมได้รับไว้นะฮะ นะครับก็พยายาม มาเก็บกันช่วงแนะนำว่ามาเก็บ Static เนี่ย มาเก็บช่วงที่เขาไม่ได้ฟาร์มกันนะครับ เพราะว่าคนมันจะแย่งกันนะครับก็แนะนำว่าเป็นที่นี่เลยนะครับสำหรับ Static Golem นะฮะ จบแล้วนะฮะสำหรับ map Static มีตรงนี้เดี๋ยวไปดูอีก2 map ก็คือ Sea Otter กับแมวน้ำโอเค เจอกัน โอเคครับเมื่อกี้บอกอาเดบาดันนะแต่ว่าอาเบต้ามันใกล้กว่า <laughs> อ่ะครับมาที่อาเบต้านะครับให้คุณ มาที่เมืองนี้เลยนะครับแล้วจะมีบิลบอร์ดตั้งอยู่ตรงนี้เลยนะฮะให้เรากดรับที่บิลบอร์ดตรงนี้เลยที่นี่จะทำ quest ได้เยอะมากๆที่นี่อยู่ประมาณน่าจะ7 quest มั้งฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 7 quest นะครับก็จะมี เต่าเขียวมีแมงปอมีกระต่ายมีเต่าดินเต่าน้ำแข็งเต่านินจา แล้วก็เต่าไฟนะครับ3ตัวนี้ทั้ง7ตัวนี้เนี่ย สามารถรับได้หมดเลยนะฮะรับเสร็จปุ๊บให้เราไปที่ เกาะเต่านะฮะ เราไปเกาะเต่ากันนะครับเกาะเต่าตัวนี้ต้องทำ quest ก่อนนะซึ่งทำ quest ผมก็น่าจะทำกันเป็นกันหมดแล้วนะครับนะ ไม่น่าจะยากอะไรนะครับ นี่ให้เราไปทางนี้ครับเดินลงไปเลยปึ๊บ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 นี่คุยกับคนนี้เขาก็จะถามว่าเราจะไปที่นั่นใช่ไหมใช่ครับแล้วก็ไปเลยนะเข้าไปเลยนะฮะเสียเงิน10,000นะครับ ในการเดินทางนี่ครับเนี่ยมีชั้นหนึ่งเนี่ยจะมีพวกเต่านิน พวกแมงปอนะครับให้เราเก็บที่ชั้นนี้หนึ่งชั้นหนึ่งตรงนี้แมงปอจะเยอะมาก นะครับนี่ แมงปอจะเยอะมากๆเลยครับพวกตัวแมงปอเนี่ยจะเยอะมากๆเลยนะ แมงปอกับกระต่ายจะเยอะครับที่นี่นะฮะ เหมือนเรามาเที่ยวสวนสัตว์นะครับผมไม่น่าใช่ นะครับนี่ครับกระต่ายก็จะมีตรงนี้นะครับมาดูนะครับ นี่ฮะพอเราเก็บที่นี่เสร็จปุ๊บเนี่ยครบแล้วให้เราขึ้นไปที่ warp บน นะฮะให้ขึ้นไป warp บนเลย นะครับให้ไป warp บนเลยนะฮะเข้าไป warp บนเสร็จปุ๊บเนี่ย เข้า warp ไปเลยนะครับที่นี่ก็มีเต่าเขียวเหมือนกัน นะครับแต่เต่าเขียวมันมีทุกชั้นนะครับไม่ต้องรีบเก็บก็ได้ นี่ครับเต่าเขียวนะฮะมีเต่าเขียวเต่าน้ำแข็งเต่าน้ำแข็งมีทุกชั้นนะครับชั้น2เยอะสุดนะครับ นะฮะเต่าดินมีชั้นนี้ชั้นเดียวแนะนำว่าชั้นนี้ให้เก็บเต่าดินก่อนเต่าดินสำคัญมากๆนะฮะพอเข้ามือมาเสร็จปุ๊บให้เราไป warp ไปวะถ้าเราครบแล้วกับเก็บเต่าดินครบแล้วนะฮะให้เราไป warp นี่เลย เข้า warp ล่างนะฮะไป warp ล่างกัน เข้ามา warp ล่างเสร็จปุ๊บเนี่ย แป๊บนึงนะเข้ามาแล้ว warp ล่างเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เจอกับเต่าชั้นนี้จะมีเต่านินจาเต่าไฟ นะฮะมีเต่านินจาแล้วก็เต่าไฟนะครับเพิ่มมาเห็นไหมเห็นไหมนี่มันจะเยอะมากๆเต่าน้ำแข็งเยอะมากนี่ครับ เต่านินจาก็เยอะเช่นกันฆ่าก่อนเดี๋ยวตายนะครับไม่ใช่หรอ นะฮะรีวิวอยู่นี่ตายนี่ฮาเลยนะ นะครับที่นี่ก็จะมีเต่าน้ำแข็งเต่าไฟแล้วก็เต่านินจานะครับนะ ที่นี่นะครับก็จะประมาณนี้ อันนี้เนี่ยเต่าไฟจะเยอะจะ น่าจะน้อยนะครับ เต่าไฟน้อยครับ ชั้นนี้เต่าน้ำแข็งจะเยอะมากนะครับชั้นเนี้ยเต่าน้ำแข็งจะเยอะมากเต่าไฟจะพอมีหลอมแหลมนะครับ นะฮะแล้วก็พอเราเก็บเต่าน้ำแข็งครบแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ย โอ้โหแม่งเฮ้ย นี่แหละจะตายเพราะอย่างนี้แหละนะ เดี๋ยวผมพาวาร์ปไปข้างล่างแป๊บนึงนะครับนะ มอนเยอะเหลือเกินโอ้โห ใครก็ได้มาฆ่ามอนทีมอนมันเยอะไปไหม แปลกซะด้วยโอ้40 40ต้องหา40โอเคได้แล้วได้แล้ว มาน้ำหมดแป๊บนึงนะ โอเค โอ้โหโดนอะไรวะเนี่ย อ่ะ ให้เราเดิน <laughs> ให้เราเดินลงมา ข้างล่างนะครับเข้า warp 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 ขวาล่างนะฮะ นี่ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับเข้าไปเลยนะครับโอ้โหเฮ้ย นะฮะเข้ามาที่นี่แล้วเดี๋ยวรอมันหายกลับหัวไปใน3 2 1อ้าว นะครับชั้นนี้จะเป็นชั้น3นะครับชั้นนี้ก็จะมีเต่าบอสเต่านินจาด้วยนะเพื่อนๆนะครับ ใครที่แบบว่าอยากจะมาล่า MVP แล้วก็ฆ่ามอนเป็นในตัวด้วย ชั้นนี้ได้เลยนะครับชั้นนี้นะ ชั้นนี้เนี่ยเต่านินจาจะเยอะมากๆเต่าไฟก็เยอะเช่นกันนะครับ ชั้นนี้นะฮะเยอะมากครับสำหรับเต่าไฟเต่านินจานะฮะ ไม่มีบอสซะด้วยแม่ว่าจะฆ่าบอสโชว์ซะหน่อยประตูเอ้ย ไปเก่งซะแล้ว โอเคครับประมาณนี้สำหรับ quest ที่อาเบลต้านะครับต่อไป เดี๋ยวจะพาไปดูอเดบารันนี้ของจริงแล้วนะ อันนี้ไม่ได้ล้อเล่นเล่นของจริงแล้วเอาเดี๋ยวไปเจอกันที่อเดบารันนะครับ เดือนแทบตาย โอเคถึงอเดบารันสักทีหนึ่งนะครับให้คุณมาคุยกับ บีบอร์ดเหมือนเดิมบีบอร์ดเนี่ยมันจะมีให้รับอยู่ประมาณน่าจะประมาณ5 quest มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับจะมี High Orc Orc Archer Alarm ประมาณ4 quest นะครับล้อเล่นขอโทษครับ นะประมาณ4 quest นะครับ1 2 3 4นะ4 quest นะ มี High Orc มี Orc Archer มี Alarm ที่เราต้องรับก็คือ High Orc Orc Archer Alarm 3 quest นี้นะครับเพราะว่ามอนน่ะมันเยอะมากๆนะครับพอเราอยู่ที่นี่เสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราเดินเข้าไปในนี้แต่ที่จริงเราไม่ต้องเดินเข้าไปในนี้ก็ได้นะเราแค่กด warp ไปที่มอลูนครับ เรา warp กลับไปมอลูนนะฮะ เมื่อเรา warp กลับไปมอลูนเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราทำการเดินไปที่คุยกับตัวนี้ นะครับเนี่ยคุยกับคาฟ้า merchant ไอคาฟ้า memorial ตรงนี้แล้วก็เลือกที่ raid dungeon นะครับเลือกที่ raid dungeon เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะไปโผล่ที่ ดัน High Orc เลยนะฮะนี่ไงเราโผล่มาที่ดัน High Orc แล้วนะฮะเห็นไหมมอน High Orc มันเยอะมากเลยเว้ยเพื่อนๆนะฮะ นะฮะแนะนำเลยว่าใครที่แบบว่าอยากเก็บ quest หรือว่าอยากจะอะไรเนี่ย มาได้เลยนะเนี่ย นะครับที่นี่นะฮะแน่นอนคุณจะได้เล่นแบบสบายๆเฮ้ยทำไม SP มันไม่ดูดเลยวะ <laughs> นะครับนี่ครับที่แนะนำเลยนะใครที่จะมาก็ที่นี่เลย นะครับสำหรับใครที่จะมาเก็บ quest นะครับนี่เลยนะ High Orc สบายๆ นะครับสบายสบายกันเลยทีเดียวนะฮะ โอเคตรงนี้ก็จะมี Orc Archer กับ High Orc ให้เก็บ quest นะ ฮะ นะครับพยายามเคลียร์มอนด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวตายนะครับ อันนี้บอกตัวเองนะครับนะฮะอันที่2ต่อไปก็คืออารามเนี่ยมอนก็เยอะเช่นกันนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะ นี่ครับอารามคือเรามาก็เจอเลยนะตรงนี้เป็นอารามนะอารามมอนมันฆ่าง่ายครับ นะฮะของคลาสสิกเริ่มฆ่าง่ายแล้วนะสำหรับอารามนะครับ จุดโบแป๊กก็เยอะเหลือเกินนะฮะ ที่เหลือเราแป๊กหรือวะอันนี้น่าจะไม่แป๊กแล้วนะครับแป๊กเหมือนเดิมอะไรวะเนี่ย <laughs> นะครับอารามที่นี่ก็มอนก็ถือว่าเยอะนะครับแต่มันไม่กระจุกกันเห็นไหมอยู่นี่มี3ตัวเห็นปะ คนนี้ไม่แป๊กละแป๊กมันโอ้ย อันนี้นี่40ไม่แป๊กละ เอาอะไรวะเนี่ย <laughs> นะฮะตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็น ที่เก็บเวลชั้นดีเหมือนกันสมัยก่อนนะครับสำหรับอาราดเห็นไหมมอนเยอะอยู่นะคุณดูดิ เห็นปะมอนเยอะปะ เนี่ยมอนเยอะนะฮะไม่ใช่มอนน้อยๆนะฮะ เนี่ยให้คุณดูว่ามอนมันเยอะจริงๆนะ มอนไม่น้อยนะเนี่ยมอนเยอะนะเนี่ยนะครับสำหรับอารามนะฮะ มอนเยอะมากนะครับสำหรับอารามนะฮะเยอะจริงๆ นะครับสามารถเก็บ quest ได้สบายๆเลย นะฮะตอนนี้เราพูดมามีกี่ quest แล้วเนี่ย มันก็น่าจะครบ15 quest ยังอุ๊ยโทษครับ น่าจะครบ15 quest แล้วมั้งนะครับ น่าจะครบ15 quest ละ สำหรับอารามนะ เอ้ยสำหรับquest ไว้เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวดูซิครบยังนะเดี๋ยวมันไล่สินะฮะเรามาไล่ดูซิว่าครบ10 quest หรือยังไอ้15 quest หรือยังนะ อันที่1เลยนะครับอาเบลต้าจะมีให้รับอยู่1 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 7 quest นะอาเบต้า7 quest อาเบต้า7 quest อาเดบารัน10 3 quest ก็เป็น10มอลูน2 quest ก็เป็น12เอ๊ะ คอมมานโดก็จะมี13เมดูซ่า14สตาติโกเลม15โอ้ยเกินแล้วครับแค่นี้ฮะ แค่นี้นะฮะแค่ประมาณ 3-4 เมืองนะครับแค่นั้นเอง นะครับแค่ 3-4 เมืองแค่นั้นเองนะครับ 3-4 เมืองแค่นั้นเองนะ แค่3-4เมืองแค่นั้นเองนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับใครที่เข้ามาดู นะฮะสำหรับใครที่ยังทำไม่ได้หรือว่า ยังไม่รู้ว่าจะเก็บ quest อะไรอยู่ก็ลองมาดูในคลิปนี้ดูอาจจะได้วิธีไปเล่นนะครับส่วนวิธีการส่งนะครับ ให้คุยกับสมุดนะฮะคุยกับไอ้ตรงนี้นะครับคุยกับบิลบอร์ดไม่ได้ ให้คุยกับบิลบอร์ดเท่านั้นนะครับต้องส่ง quest ก่อนนะมันจะสามารถส่ง quest level 70ได้นะครับก็ถือว่า ท่านใจดีแล้วกันนะให้เราไม่เล่นจนเบื่อนะครับเพราะเราก็อยากเล่น Hi-Class อยู่แล้วอะเนาะ สวัสดีครับหลังจากที่เรา job 43แล้วเนี่ย quest ที่เราเก็บไว้ทั้งหมดเนี่ย15 quest ผมกดไปแล้ว2 quest <laughs> แต่ก็มีอะไรบางอย่างที่มันแปลกๆก็คือกดแล้วมัน job ไม่ขึ้นนะครับให้เรากดไปที่ตัวนี้ตัว Grimoire of Midgard ไอ quest ที่เราเก็บมาตั้งแต่แรกนะ ให้เราเข้าไปตรงนั้นเสร็จปุ๊บให้เราเข้ามาที่นี่นะครับเราก็เลื่อนไปเลยนะอันไหนก็ได้สักอันนึงเราลองเอาไปเอา Orc Archer ก่อนแล้วกันนะ Orc Archer กดไปเลยครับ1 2 3แล้วก็กดไปที่ job เราเสร็จแล้วกดส่ง นี่ครับ Orc Archer ส่งมาเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเขาจะให้เราเลือกว่า EXP job EXP หรือว่าคนละครึ่งแต่เราไม่เลือกคนละครึ่งเราเลือกอันนี้ไปเลย3 2 1ไปปุ๊บ เห็นไหม job 44แต่เนี้ยถ้ามันขึ้นมา86ใช่ปะ เราก็เดินไปตี Orc ประมาณ 4-5 ตัวก่อนนะฮะ มันก็จะได้อีก job หนึ่งเราก็ไม่ได้เสียค่านี่น้อยลงนะครับนี่แต่ว่าแนะนำว่าหลายคนบอกว่าให้เขาว่าบอกให้กดคูณด้วย หลายคนก็บอกไม่ต้องกดก็ได้ผมก็ไม่รู้จะเชื่อใครดีเอ๊ยยังไงวะเนี่ย นี่ครับเราก็เดินไปเก็บเวลเลยนะเก็บเวลเสร็จปุ๊บ86เปอร์ก็แป๊บเดียวหรอกแป๊บเดียวก็ตีตายแล้วประมาณ 4-5 ตัว ได้ประมาณ10กว่าตัวเดี๋ยวผมจะเร่ง speed คลิปแล้วกันนะ เอาเวลขึ้นมา job 45 แล้วให้เราเหมือนเดิม กดไปที่ตัวธนาทอสเหมือนเดิมครับ คุยกับบิวบอร์ดอันนี้เลือก quest ไหนก็ได้ครับ อันที่เอาให้มัน job มันสามารถไปต่อได้ กดส่งนะ เมื่อกี้ผมส่งไปก็คือ Dragon Tail กับ Spring Lab กับ ไป2 quest ละเมื่อมันไม่ขึ้นก็เลยงงๆกัน มาดู quest ที่ 3 ดีกว่านะครับ อ่านดูนะ3 2 1ปั๊บ เชี่ยลุงจริง ๆ ด้วย
<laughs>
ใช่ปะเนี่ยนี่ครับ ตรงนี้นะ เนี่ย แปลกๆว่ะ นะครับตรงนะครับ อย่างนี้ส่งโซเดอร์เข้าไปปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บเลือกไปที่ job ปุ๊บโอ้โหนี่ฮะมันจะขึ้นมา 45 job ไปเก็บต่อนะประมาณนี้นะครับ จะช่วยเอาง่ายๆก็คือที่เราทำตรงเนี้ยมันจะทำให้เราสามารถจบ job 40 50 ได้ง่ายๆ แล้วก็ไปเปลี่ยน high class ได้สบายๆสำหรับคนที่เอา job 50 นะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งวิธีการที่เราทำให้เราจะ จบ quest ได้ง่าย แล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่กับการเป็นเล่น high class class พวก Lord Knight พวก Stalker พวก High Wizard Champion หรือจะเป็น Sniper หรือจะเป็นHigh Priest อะไรอย่างนี้ได้เลยสบายๆนะสำหรับคนที่กำลังจะปั้นตัวลองทำสูตรนี้ดูก็ได้นะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วสวัสดีครับ